สิ้นลมหายใจไปแล้ว แต่ต้องปลูกฝัง ฝากไว้กับ เด็กที่เกิดมาในภายหลังว่าอย่าทิ้งประเพณี อย่าทิ้งวิถีชีวิต อย่าไปยึดติดกับ ชาติตะวันตก เราเป็นคนไทย เรามีประเพณีเรามีวิถีชีวิต ที่เป็นเอกลักษณ์ ของคนไทย ก็ต้องช่วยกันจรรโลง ช่วยกัน รักษาไว้ ให้อยู่คู่กับจังหวัดของเราอยู่คู่กับ เมืองไทยของเราในตราบนานเท่านาน ฉะนั้นญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ คิดดีทำดี ในวันนี้ จงเป็นผู้เจริญด้วย จตุรพิธพรชัย ทั้งสี่ประการคืออายุ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนพละคือมีพลังมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงแก่ท่านทั้งหลายในสมาคมนี้โดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ
นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมนะครับ ของศาลจังหวัดพัทลุงเยอะๆนะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ไม่ไม่นี่ตัดตัดตอนแล้ว